รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Selamat datang ยินดีต้อนรับสู่รายการมลายูเดี๋ยวรู้จัก
รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้ไปเรียนให้เซียนภาษามลายูกันเลยค่ะ
ครับ เดี๋ยวก่อนเข้าสู่รายการเดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะครับ
ทำไมคะอาจารย์
ขอให้คะแนนแท็กซี่แป๊บหนึ่ง
อุ้ยทำไมมีเรื่องด่วนอะไรป่ะคะอาจารย์
อ๋อไม่มีครับพอดีเมื่อครู่เนี่ยนั่งแท็กซี่มาแล้วรู้สึกว่าประทับใจกับแท็กซี่ท่านนี้ก็เลยให้คะแนนดีๆกับเขาหน่อยเขาจะได้เป็นกำลังใจในการทำงานครับ
ค่ะ โอ้โห แหมคุณผู้ชมจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราเดินทางอะไรที่ดีๆเนี่ยนะคะทำให้เรามีพลังวันนี้เนี่ยเราเรียนเกี่ยวกับอาชีพคนขับแท็กซี่ดีกว่าเพราะอะไรไหมคะอาจารย์สมมุติว่าพี่ๆคนที่ขับแท็กซี่อยู่ในเมืองไทยแล้วมีคนมาเลเซียมาก็จะได้พูดคุยกับเขารู้เรื่องค่ะ
ครับ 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 ใช่ครับถูกต้องแล้วครับ
เอาเป็นว่าช่วงนี้นะคะเราไปกันที่เกร็ดความรู้ดีกว่าในช่วงมลายูรู้ยังค่ะ
ตอนมัสยิดสีชมพู ที่นี่เป็นสัญลักษณ์สำคัญแห่งหนึ่งของเมืองปุตราจยา ตั้งอยู่บนพื้นที่ที่ยื่นออกมาบนชายฝั่งตะวันตกของทะเลสาบปุตราจยา เวลามองไปจะเห็นเหมือนมัสยิดลอยอยู่กลางน้ำ นอกจากนี้ยังมีพื้นที่สวดมนต์ที่สามารถจุได้ถึง 15,000 คน แถมยังมีห้องสมุด แกลเลอรี่ และพิพิธภัณฑ์ด้วย ที่นี่เขาเปิดให้ชมตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา
เอาละค่ะช่วงนี้นะคะเรามาเรียนคำศัพท์กันดีกว่าค่ะอาจารย์คะ
ครับ
อยากนั่งแท็กซี่แล้วค่ะอาจารย์
งั้นไปเดี๋ยวผมขับให้ครับ
อุ้ยคิดตังค์ไหมคะเนี่ย
อ๋อไม่คิดตังค์ครับอันนี้ไม่กดมิเตอร์เลยครับใช้ราคาเหมาจ่าย
ดีค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ
ครับคำว่าแท็กซี่นะครับที่เรารู้จักหรือคุ้นชินนะครับ ประเทศมาเลเซียก็ใช้เหมือนเราแหละเพราะว่าเป็นคำยืมจากประเทศอังกฤษเหมือนกันเพียงแต่ว่าเขาออกเสียงเป็นแท็กซี่
แท็กซี่
ครับแท็กซี่
แท็กซี่
ครับอันนี้ออกเสียงง่ายนะครับ
เป็นตอเต่า
ต่อเต่าใช่ครับตัว
แท็กซี่
T ในภาษามลายูจะเป็นต่อเต่านะครับแท็กซี่นะครับคำต่อไปนะครับคือคำว่าคนขับแท็กซี่นะครับเราจะใช้คำว่า
ค่ะ
pemandu taksi
Pemandu taksi
ใช่ครับ pemandu taksi คำนี้ก็จะแปลว่าคนขับแท็กซี่หรือคนขับรถแท็กซี่นั่นเองนะครับส่วนคำต่อไปนะครับจะยาวนิดนึงนะครับแต่ก็แปลว่าคนขับแท็กซี่เหมือนกันนะครับซึ่งเป็นคำอธิบายบางทีเราอาจจะอธิบายให้กับชาวมาเลเซียนะครับทราบว่าเราเนี่ยเป็นคนขับแท็กซี่นะเราก็สามารถพูดได้ว่า orang yang membawa taksi เดี๋ยวพูดตามผมอีกครั้งนะครับ Orang
Orang
yang
yang
membawa
membawa
taksi
taksi
ครับ orang yang membawa taksi แปลว่าคนขับรถแท็กซี่อันนี้แปลตรงตัวเลยครับมาจากคำว่า
ค่ะ
orang ที่แปลว่าคนคุ้นๆไหมครับคำนี้ orang
Orang
นะครับมันจะมีอยู่สัตว์ชนิดหนึ่งเรียกว่าออรังอูตังนะครับคำนี้ก็มีลักษณะแปลว่าคน
อ๋อ อ๋อ
ฉะนั้น orang นะครับแปลว่าคน yang แปลว่าที่ซึ่งผู้ซึ่งฉะนั้น orang yang ก็แปลว่าคนที่นั่นเองคนที่ทำอะไร membawa membawa แปลว่านำพาหรือในกรณีนี้จะแปลว่าขับนั่นเองแล้วก็นำพาอะไรครับนำพาแท็กซี่หรือขับแท็กซี่ฉะนั้นประโยคนี้ orang yang membawa taksi ก็คือคนขับแท็กซี่เห็นไหมครับสามคำนี้นะครับก็จะมีความใกล้เคียงกันอยู่ที่ว่าเราอยากจะใช้คำไหนนะครับคำที่คุ้นชินคือแท็กซี่
แล้วถ้าสมมติว่าส้มเป็นผู้โดยสารล่ะคะอาจารย์
ครับผู้โดยสารก็จะมีคำนะครับคือคำว่า penumpang
เปอร์ตอนแรกคุณผู้ชมส้มอ่านว่าปีดุมปัง <laughs> ไม่ใช่
นะครับ
ไม่ใช่แล้วเปอร์นุมปังอืมค่ะ
อันนี้ ครับอันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าคนที่ไม่เคยเรียนภาษามลายูก็อาจจะออกเสียงแบบภาษาอังกฤษที่เราคุ้นชินฉะนั้นออกเสียงมาเถอะครับไม่ผิดนะครับเราก็ฝึกฝนได้ฉะนั้นจริงๆแล้วคำนี้เนี่ยมันเขียนด้วย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
PE
ค่ะ
คนไทย จะคุ้นชินว่าปีแต่จริงๆไม่ใช่คำนี้คือ
ค่ะ
pe นะครับคำนี้คือ
เปอร์
penumpang แปลว่าผู้โดยสารครับ
เปอร์นุมปัง อืมค่ะแล้วถ้าสมมุติว่าอาจารย์ขาเราแบบถึงแล้ว ยังไม่ถึงอยากให้หยุดอยากให้จอดเริ่มเป็นแบบกริยาแล้วค่ะอาจารย์
ครับคำที่คุณส้มถามเนี่ยก็เป็นคำที่อาจจะได้เจอกันในการขับแท็กซี่แน่นอนนะครับเพราะว่าบางทีผู้โดยสารอาจจะพูดอังกฤษไม่ได้เขาก็อยากจะพูดภาษามลายูกับเราแต่เขาดันพูดประโยคที่เราอาจจะไม่คุ้นชินฉะนั้นประโยคที่คุณส้มถามเมื่อกี้อาจจะบอกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
dah sampai dah sampai อ่ะพูดตามผมครับ
ดะ ดะซัมไป
dah sampai dah นะครับแปลว่าแล้วนะครับคำเต็มก็คือ
อ่า
sudah นะครับแต่ว่าเขามักจะพูดย่อๆ dah นะครับส่วนอีกคำคือ
ดะ
sampai
ดะซัมไป
dah sampai dah sampai ก็แปลว่าถึงแล้วนะครับ
เอานี
ฉะนั้นพ่อเขาพูด dah sampai เราก็เตรียมจอดได้เลยนะครับหรือกรณียังไม่ถึงครับยังไม่ถึงก็จะเป็นคำตรงกันข้ามกับเมื่อครู่ก็คือใช้
ค่ะ อืม ค่ะ
belum sampai
Belum sampai
ครับ belum แปลว่ายังไม่นะครับฉะนั้น belum sampai ยังไม่ถึงนะครับอันนี้เราก็ขับต่อไปได้ใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ <laughs> อาจารย์คะสมมุติว่าเราเห็นป้ายนี้เดี๋ยวชูป้ายขึ้นมาเลยค่ะเราจะพูดว่าอะไรคะ
อ้าว ป้ายนี้คือป้ายหยุดนี่ครับ
โอ้
ป้ายหยุดนะครับ ก็จะออกเสียงง่ายๆเป็นภาษามลายูว่า henti
เฮนติ
ครับ henti ก็ถ้าเจอป้ายนี้ก็ต้องหยุดนะครับหรือผู้โดยสารอาจจะบอกเราให้หยุดนะครับเมื่อถึงที่หมายเขาก็พูดได้ครับ henti นะครับแต่ถ้าเรายังไม่หยุดนะครับเขาอาจจะพูดซ้ำสองครั้งนะครับ
เฮนติ
henti henti อันนี้ก็อาจแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆว่าหยุดหยุดหยุดนะครับ henti เป็นพหูพจน์ของคำว่า
อ๋อ
henti เดียวนะครับ
เฮนติเฮนติ
ใช่ครับ
หยุดหยุด
หยุดหยุด <laughs> นะครับ
<laughs> สองหยุด
เรามักจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับนั่งแท็กซี่ใจลอยแล้วพอถึงที่หมายถึงแล้วถึงแล้วหยุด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 จอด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  henti henti ใช้อย่างนี้ครับ
ค่ะ อ่า อือหือ ค่ะนี่ค่ะอาจารย์ต่อนะคะสมมุติบอกว่ายังไม่ไปตรงไหนแต่อยากเลี้ยวซ้ายเราก็เลี้ยวขวา ยังไงดีคะอย่างนี้มีป้ายมาด้วยอ่ะ
อ๋อดีเลยครับ ดีเลยครับบางทีเราไปตามท้องถนนเราก็เจอป้ายอย่างนี้ใช่ไหมครับป้ายเลี้ยวซ้ายป้ายเลี้ยวขวานะครับฉะนั้นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเราก็สั่งแท็กซี่ได้
อืม ค่ะ
ในการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับก็ถ้าสมมุติเราเจอป้ายให้เลี้ยวซ้ายนะครับมันก็จะเป็น
อืม
belok kiri นะครับ belok kiri เลี้ยวซ้ายแต่ถ้าเลี้ยวขวาก็
ค่ะ
belok kanan belok kanan เลี้ยวขวา
เอาเลี้ยวซ้ายก่อน สมมุติเลี้ยวซ้ายแท็กซี่เลี้ยวซ้ายนะ
เลี้ยวซ้าย ครับ
Belok kiri
kiri
Belok kiri
ใช่ครับ belok
Belok
kiri
Belok kiri
เยี่ยมครับเลี้ยวขวา belok kanan
Belok kanan
ครับได้สองคำ belok kanan belok kiri หรือ
ค่ะ
belok kiri belok kanan อันนี้ก็ใช้ในลักษณะเวลาเราเจอป้ายลักษณะนี้หรือเราอาจจะถึงที่หมายเราแล้วนะครับถึงจุดที่เราจะต้องให้แท็กซี่ไปส่งแล้วบังเอิญรถไม่ได้เลี้ยวตามที่เราบอกเราก็บอกแท็กซี่ได้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
belok kiri belok kanan นะครับ
อืมค่ะสมมุติไปอีกขับตรงไป
ขับตรงไป
ขับตรงไปอ่ะ
ได้ครับขับตรงไปก็
ค่ะ
jalan terus jalan terus นะครับมาจากคำว่า jalan jalan ที่แปลว่าเดินนะครับหรือวิ่งนะครับ
อ๋อเหมือนแบบ run run
run run นะดีครับนี่เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่เราใช้ในการเชื่อมคำศัพท์เราเนาะ
run ค่ะ
jalan run jalan run เพราะว่า jalan เนี่ยรากศัพท์มันแปลว่าเดินนะแต่กับรถยนต์เนี่ยเขาจะแปลว่าวิ่งฉะนั้น jalan ก็แปลว่าวิ่งนะออกเสียงครั้งครับ
อืม
jalan
Jalan
ครับแล้วก็อีกคำคือคำว่า terus
Jalan terus
terus jalan terus terus แปลว่าตรงไป
<laughs> ค่ะ
ฉะนั้น jalan terus ตรงไปวิ่งตรงไปเดินตรงไปอันนี้ใช้ได้ทั้งวิ่งและเดิน
อืม ไป
ก็คือให้รถแท็กซี่ขับตรงไปหรือเราเดินตรงไปก็ได้ครับ
อ่าคำศัพท์ผ่านไปแล้วนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปต่อค่ะในช่วงประโยคยาวๆกันบ้างนะคะไปดูกันเลยค่ะช่วงนี้พูดจามลายูค่ะ
ดีครับ
มาฝึกประโยคยาวๆกันบ้างดีกว่านะคะของภาษามลายูค่ะอาจารย์ส้มขอเริ่มให้วันนี้ไม่ได้เอารถมาค่ะอาจารย์ฉันกำลังมองหาแท็กซี่
ครับ ครับ
<laughs> พูดยังไงดีคะ
ครับถ้าเราจะบอกว่าฉันกำลังหาแท็กซี่อยู่นะครับก็สามารถพูดได้ง่ายๆครับว่า
ค่ะ
saya sedang mencari taksi
โอ้ยาวจัง
ยาวนะครับยาวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพูดตามผมทีละคำครับ
ยาวจัง ค่ะ
saya
Saya
sedang
sedang
mencari
mencari
taksi
taksi
ครับ saya sedang mencari taksi อันนี้ก็แปลว่าฉันกำลังหาแท็กซี่นะครับเพราะว่า saya แปลว่าฉัน
อืม
sedang แปลว่ากำลังนะครับ
ค่ะ
mencari แปลว่าหา
ค่ะ
ส่วนแท็กซี่ก็คือรถแท็กซี่นั่นเองนะครับ
ใช่
หรือถ้าสมมุติว่าเราหาแท็กซี่แล้วไม่เจอนะครับปกติแท็กซี่อาจจะจอดอยู่ตามป้ายหรือตามสถานีเราก็สามารถพูดประโยคนี้ได้ว่า
อืม
Di mana stesen taksi นะครับเดี๋ยวพูดช้าๆตามผมครับ Di mana
Di mana
stesen
stesen
taksi
taksi
Di mana stesen taksi นะครับคำนี้ก็แปลว่าสถานที่หรือสถานีรถแท็กซี่เนี่ยอยู่ไหน อันนี้ก็คือเป็นเหมือนสถานีที่แท็กซี่จอดเยอะๆใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
ฉะนั้นมันมีประโยคมันมีคำถามอยู่คำก็คือคำว่า di mana อันนี้ใช้ได้ทุกกรณีนะครับ แปลว่าที่ไหนอยู่ไหน ฉะนั้นเราถามถึงอะไรล่ะครับ เราถามถึง station station คำนี้เป็นภาษาอังกฤษก็คือ station นั่นเองนะครับ แต่ภาษามลายูจะสะกดแบบ stesen นะครับ station ก็คือสถานี
ค่ะ
ส่วน taxi ก็คือรถแท็กซี่ ฉะนั้น stesen taksi สถานีรถแท็กซี่
ค่ะ
รวมกันคือ di mana stesen taksi อีกครั้งครับ di mana
Di mana
stesen
stesen taksi นี
taksi เยี่ยมครับ di mana stesen taksi อันนี้ก็หาจุดจอดรถแท็กซี่ทีนี้
่ อีกนิดนึงค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะเห็นบอกว่าอะไรนะสมมุติว่าถ้าเกิดพี่แท็กซี่อยากจะเรียกผู้โดยสารขึ้นล่ะคะบางทีก็ต้องหาผู้โดยสาร
ใช่ ถูกต้องอันนี้จริงๆสำคัญครับเพราะว่าถ้าเราไปประเทศมาเลเซียเราก็เจอกรณีแบบนี้ถ้าเราไปเนี่ยออกมาจากสนามบิน
ใช่ไหมคะอาจารย์ ใช่ใช่ อืม อ๋อ
ก็จะเจอแท็กซี่เรียกเรา
อ๋อแบบว่าเขาเรียกเราเหรอ
ฉะนั้น ถูกต้อง ฉะนั้นในไทยก็เหมือนกันครับ ถ้าพี่ๆแท็กซี่เนี่ยเห็นว่านักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เป็นชาวมาเลเซีย
ค่ะ อือฮึ
ซึ่งจริงๆผมให้ trick เพิ่มเติมนะครับว่า
ค่ะ
นอกจากเป็นชาวมาเลเซียแล้วเนี่ยยังมีชาวสิงคโปร์
อืม
ชาวบรูไนดารุสซาลาม และก็ชาวอินโดนีเซียด้วยนะครับ ใช้สำนวนคล้ายๆแบบนี้เลยนะครับสามารถถามผู้โดยสารคนนั้นได้เลยว่าแท็กซี่
ค่ะ อืม
tak
แท็กเอาใหม่
<laughs> เอาใหม่ครับ
แท็กซี่ตะ
แท็กซี่ tak นะฮะแท็กซี่ก็คือรถแท็กซี่ใช่ไหมแท็กซี่คือรถแท็กซี่
แปลว่า อ๋อ
ส่วนคำว่า tak เนี่ย
ค่ะ
มันมาจากคำว่า tidak
อืม
tidak ที่แปลว่าไม่นะครับฉะนั้นเขาชอบย่อฮะ tidak ก็เลยเหลือ
ค่ะ อา
tak
อืม
พอเป็น tak ปุ๊บแท็กซี่ tak ตรงตัวเลยครับ
สรุปจะตะหรือตะดีคะอาจารย์
ใช้ tak ครับ tak
ตะ
tak เป็นคำถามดีครับ ถ้าคุณส้มบอกว่าใช้ tak หรือ tak ดี เวลาเราตั้งคำถาม
ค่ะ
ถ้าเราใช้เสียงสูงครับ เสียงสูงท้ายคำสุดท้าย
ค่ะ อา
ท้ายประโยคจะเป็นการตั้งคำถามแน่นอน ฉะนั้นประโยคนี้แท็กซี่แปลว่ารถแท็กซี่ tak แปลว่าไม่ใช่ พอเป็นสำนวนหรือเป็นประโยคแท็กซี่ tak แท็กซี่ไหมแท็กซี่หรือไม่
อื ม
ฉะนั้นถ้าเราทำเสียงสูงก็เป็นคำถามอยู่แล้ว
ก็สรุปต้องพูดว่าแท็กซี่ตะ
แท็กซี่ tak แท็กซี่ไหมครับ
อาอา
ใช่ไหมครับ หรือถ้าจะให้ ดูสวยงามกว่านั้นก็เติมอีกคำหนึ่งเข้าไปก็ออกเสียงเป็น
ค่ะ
nak taksi tak
ณแท็กณแท็กซี่ตะ
เยี่ยมครับ nak taksi tak นะครับ nak เนี่ยแปลว่า ต้องการจะ หรืออยากจะนะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนแท็กซี่ tak เมื่อกี้ก็แปลว่าแท็กซี่ไหมแท็กซี่ไหมครับฉะนั้น
อ๋อ ค่ะ
nak taksi tak ก็คือต้องการแท็กซี่ไหมครับ ต้องการแท็กซี่ไหมคะ ถ้าคนแท็กซี่เป็นผู้หญิงก็ไม่มีปัญหา เพราะว่าทั้งผู้ชายและผู้หญิงสามารถพูดประโยคนี้ได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
หรือ เราอาจจะถามเขาด้วยประโยคที่ว่าจะไปไหนก็ได้นะครับ บางทีเราถาม
อืม
เขาไปแล้วต้องการแท็กซี่ไหม
ต้องการไปที่ไหนค่ะ
เราก็ยังได้สำนวนในลักษณะของ จะให้ไปส่งที่ไหนอยากไปที่ไหนนะครับก็จะใช้ประโยคนี้ได้ก็คือ
อ๋อ
ingin pergi ke mana นะครับพูดตามผม ingin
Ingin
pergi
pergi
ke
ke
mana
mana?
ingin pergi ke mana
Ingin pergi ke mana?
ingin เยี่ยมมากครับ ingin ก็แปลว่าอยากจะ
ค่ะ
ต้องการจะ pergi แปลว่าไป
อืม
นะครับ ke เป็นคำบุพบทเชื่อมสถานที่ pergi ke ก็ไปยังไปสู่ mana เป็นคำถามแปลว่าไหน
อืม
pergi ke mana แปลว่าไปไหน
ค่ะ
ingin pergi ke mana จะไปไหน นะครับหรือจะใช้ง่ายกว่านั้นนะครับจริงๆเราใช้สั้นๆง่ายๆดีกว่าสำหรับภาษาใหม่ๆใช่ไหมคุณส้มก็จะได้ฝึกฝนได้ง่ายด้วย
ค่ะ
งั้นผมให้ตัวอย่างคำศัพท์ง่ายๆไว้ก็คือ nak ke mana
ขออีกทีค่ะ
nak
Nak
ke
ke
mana
Nak ke mana?
เยี่ยมครับ nak ke mana ก็แปลว่าจะไปไหน
จะไปไหนอ๋อแค่นี้เองอ๋อ
จะไปไหนหรือต้องการไปไหนใช่ง่ายครับจริงๆภาษามลายูไม่ได้ยากนะครับฝึกฝนบ่อยๆจริงๆในรายการของเราเนี่ยที่เราให้ประโยคยาวๆไปเนี่ยนะครับจริงๆบางทีมันก็มีการตัดคำศัพท์ได้พูดสั้นๆได้เพียงแต่ว่าการเวลาพูดทางการมันจะยาว
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราเรียนติดตามรายการของเราไปบ่อยๆผมจะมีทริคเหล่านี้นะครับมาแนะนำว่าเราพูดสั้นๆง่ายๆยังไงเพื่อให้คนขับแท็กซี่ของเราเนี่ยเกิดความมั่นใจแล้วก็สื่อสารกับชาวต่างชาติได้ครับ
อืม โอ้โหวันนี้นะคะคุณผู้ชมได้ทั้งคำศัพท์แล้วก็ได้ทั้งประโยคนะคะพี่ๆแท็กซี่ที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยสบายหายห่วงแน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมีชาวมาเลเซียมาเนี่ยจะได้พูดคุยกับเขารู้เรื่องค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะคุณผู้ชมกับรายการมลายูเดี๋ยวรู้จักนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราย้อนหลังได้ที่ www.etvthai.tv ค่ะวันนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้วอย่าลืมนะคะสำคัญที่สุดฝึกฝนบ่อยๆกับภาษามลายูรับรองว่าเก่งแน่นอนค่ะสวัสดีค่ะ